โอเคครับ ก็อยู่กับผม Bank Toyou นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวกันดั้มนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ พี่บาบาทอสเรานะเป็น Amazing นะ นี่นะครับ กล้องอาจจะดูแปลกๆนะ พอดีผมปรับซูมนะ พอดีกล้องมันมีปัญหานะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวบาบาทอส นี่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรนะ ข้างๆ นี่ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้คุณเฟิร์สซื้อให้ผมนะครับ ก็ ขอบคุณคุณเฟิร์สมากนะครับ คือถ้าคุณเฟิร์สไม่ซื้อให้นี่ผมไม่ได้รีวิวลงช่องนะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะกันดูนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้แกะเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็แกะซองใส่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง กล่องค่อนข้างใหญ่นะสำหรับผม ถ้าเทียบก็ เยอะเหมือนกัน เอาเรื่อง มา แกะข้างในตัวแรก เราจะเห็นแผงของเขานะครับ ก็จะเป็นแผงสีแดงนะ มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ นี่ นิดเดียวนะ นี่ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะครับ ก็มีพวกเขาพวก backpack นะครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปก็จะเป็นพวก part อะไรต่างๆนะครับ part อาวุธแล้วก็มีฐานมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้มันเป็นโม ไม่รู้ดิเขาใช้โมเก่าอ่ะ ของบาบาทอสอ่ะเขาเลยมีแบบแผง PC อยู่นะครับ เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าข้อต่อมันจะกากเหมือนบาบาทอสเดิมหรือเปล่า ต่อไปก็รู้ๆกันครับ คู่มือนะครับ แต่อันนี้ดีนะครับ แม่งมาเป็นสมุด โอ้ my god นี่คือสิ่งที่ หาเจอได้ยากนะครับ ปกติแม่งไม่มาเป็นสมุดนะครับ มันจะมาแบบเป็นแบบแผ่นยืดอะถ้าคนที่ต่อกันพาจะรู้นะ อันนี้มาเป็นสมุดนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าต่อเสร็จก็จะสวยประมาณนี้เลย นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผงทั้งหมด เดี๋ยวไปดูตอนผมประกอบเสร็จเลยละกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวบาบาทอสลูปัสของเรานะครับ ก็ประมาณนี้เลยหน้าตานะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ ก็ผมอาจจะรีวิวแบบดูรีบๆเร็วๆนะครับ พอดีผม ไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่ารีวิวไม่เก่งเหมือน รอบก่อนๆนะคลิปก่อนๆนะครับ คือกล้องมันกลางนะ เดี๋ยวผมมีโอกาสว่าจะไปซ่อมสักหน่อยก็ขอโทษที่บ่นนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันต่อเลย บาบาทอสตัวนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะ แต่ข้อเสียคือข้อต่อมันเป็นข้อต่อของบาบาทอสเก่านะครับ ต้องทำใจข้อต่อค่อนข้างหลวมนะ ก็ดูคลิปเป็นคลิปแนะนำแล้วกันนะครับ อาจจะรีวิวไม่เยอะนะ ต่อไปก็เป็น backpack นะครับ ผมว่าไฮไลท์หลักๆเขาจะอยู่ที่ backpack นะครับ backpack เขาสวยมากแล้วก็ลูกเล่นเยอะนะครับ แต่ก็นะ คือค่อนข้างรกนะ แต่ก็สวยนะสำหรับคนที่ชอบสไตล์ของรกๆนะก็แปลงร่างเป็นนกได้อะ แล้วก็ ผมอาจจะแปลงร่างให้ดูได้ไม่เยอะมากนะครับ ลูกเล่นอีกอันหนึ่งก็คือถอดแขนตรงนี้นะครับ นี่อย่างนี้ แล้วเราก็เอา backpack ไปประกอบให้กับเขานะครับ ชึบ ฐานหล่นไปแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับ แขนพี่แกหลุดง่ายมากเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าเขาใช้ ข้อต่อเก่านะครับ ก็คือตัวเก่าเลย แค่ย้อมสีมา มันเลยค่อนข้างที่จะกระจอกนะครับ พูดตามตรงเลย แล้วก็สมดุลไม่ค่อยมีด้วยนะตัวนี้ คือถ้าเขาไม่ให้ Action Base มา นี่คือยืนไม่ได้นะครับ บาบาทอสตัวนี้ ผมบอกเลย เป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก โอเค ต่อไปคือเราจะใส่แขนให้เขานะ เป็นโหมดต่อสู้นะ เท่าที่ผมดูในอนิเมะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็พี่แกก็จะมีแขนเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนบาบาทอสลูปัสเลยนะครับ หนึ่งนะ ผมรู้สึกเหมือนผมประกอบจะไม่ค่อยแน่น อ่ะ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นโหมดต่อสู้นะครับ ก็ค่อนข้างดูดีนะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวบาบาทอสนะครับ ก็อาจจะรีวิวลวกๆหรือแบบตัดๆหน่อยนะ ก็ขออภัยนะครับ ก็ สำหรับให้ผมแนะนำนะ คือดี แต่ว่ามันแพงนะครับ ก็คือเกือบพันเลยไปซื้อ RG ดีกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อต่อหลวมนะครับ แต่เรื่องดีไซน์เรื่องแฟนบาบาทอส ถ้าคุณเป็นแฟนบาบาทอสกับแฟนเมจินคามาอุจิ ถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับ นั่นแหละ หรือว่า คือถ้าเป็นแฟน Build Fighter และชอบแบบ Amazing Exia อยู่แล้ว ตัวนี้ก็ควรจัดนะครับ ก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ดูจบก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมไปละ บาย